สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ภูมินทร์ฟาร์มนะครับ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ก็มาดูแพะชามี่กันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแพะชามี่เพศผู้นะครับ อันนี้ก็ใบหูยาวลักษณะสีเข้มนะครับ อันนี้เป็นแพะชามี่พันธุ์แท้นะครับ ที่เกิดจาก พ่อแม่พันธุ์นำเข้านะครับ ดูลักษณะหูนะครับ ยาวแล้วก็ห้อยลงนะครับ ตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ ก็ โครงสร้าง แล้วก็ โครงสร้างลำตัวอะไรก็ สวยนะครับตัวนี้ ต่อไปเราก็มาชมนะครับ แพะชามี่ พันธุ์แท้เหมือนกันที่อายุ 5 เดือนนะครับ คู่นี้ก็จะเป็นเพศผู้และเพศเมียนะครับ อันนี้พันธุกรรมแฝด2นะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจ ที่จะมาแบ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อมา ทางเพจฟาร์มนะครับ เข้าไปที่ เพจโดยตรงเลยนะครับ พิมพ์คำว่า ภูมินทร์ฟาร์ม ท่าแซะ จังหวัดชุมพรนะครับ นี่ก็มาดูนะครับ เป็นแพะชามี่เพศผู้นะครับตัวนี้ อายุก็ 5 เดือนนะครับ ดูลักษณะนะครับ ไข่ ตัวนี้ก็ไข่สวยนะครับ เพราะว่า หลักๆแพะชามี่นะครับ ถ้าคนที่เลี้ยงนะครับ จะสังเกตได้ว่าไข่เนี่ย ค่อนข้าง หายากที่ว่าไข่ไม่เป็นปางนะครับ ส่วนมากจะเป็นปาง ตัวนี้ก็เป็นแพะชามี่เพศเมียนะครับ อายุ 5 เดือนเหมือนกัน นะครับ โอ้โห โครงสร้างนะครับ ใหญ่ลำตัวยาว ขน น้ำตาล ดูจมูกนะครับ จมูกลักษณะคือเด่นของแพะชามี่นะครับ ก็จะเป็น ใบหูที่ยาว จมูกนะครับสังเกตจมูกจะโค้ง เกษตรกรท่านไหนสนใจก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม เพจฟาร์มไว้ด้วยนะครับ